บทที่ เจ็ดร้อยสิบหก พันธมิตรและศัตรูในอนาคต ตรวจทาน ปาปาทงส์ ณ ใจกลางเวที ผู้อาวุโสสามคนกำลังถือแผ่นผ้าไหม และเขียนคำนวณคะแนนของนิกายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทุกคนจ้องมองด้วยสีหน้าเครียด แต่นั่นไม่ได้ใช้ได้กับ Demon Scheming Sect พวกเขาไม่ได้ใส่ใจพวกคนแก่สามคนนั้นมากนัก และหันไปสำรวจฝูงชน โจวฟานชี้ไปขณะที่เขาอธิบาย ไม่มีใครจะอ้วนได้ในครั้งเดียว หรือผลที่ตามมาจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ใน Double Dragon Gathering เราได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้ว เพียงพอที่จะสนับสนุนอนาคต และการพัฒนาของนิกายเป็นเวลานาน ดังนั้น ในท้ายที่สุด อันดับของเราไม่สำคัญ สิ่งที่เราต้องมุ่งเน้นคือ การทำแบบที่ไม่มีการแทรกแซงจากภายนอก นั่นขึ้นอยู่กับการตรวจสอบ และสมดุลระหว่างนิกายใหญ่ที่อยู่ที่นี่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเน้น
การกลายเป็นม้าดำใน Double Dragon Gathering เพื่อรางวัลใหญ่เป็นเพียงส่วนเล็กของสิ่งที่เราได้รับในการแข่งขันนี้ ชิงชนะที่แท้จริงคือการเป็นมิตรกับนิกายต่างๆ ดวงตาของโจวฟานเป็นประกายและชี้ไปสู่แต่ละคน ในหมู่นิกายกลางสาม Demon Soul Sect เป็นหนี้บุญคุณเราและควรจะเป็นมิตร Sword God Sect กลายเป็นเพื่อนผ่านการต่อสู้ และควรจะเป็นพันธมิตรที่ดี ส่วนของนิกายบนสามแม้ว่าฉันจะทำร้ายเยลินอย่างหนัก แต่วูคิงชิวเป็นคนมีเกียรติ และควรจะเข้าใกล้ได้ง่าย Hellion Flame ตามนิยามแล้วเรามีปัญหาเล็กน้อยกับพวกเขา แต่ฉันไม่เห็นความเกลียดชังใด ๆ ในยานโมที่มีต่อเรา ดังนั้นเราสามารถถือว่าพวกเขาเป็นกลาง โจวฟานหน้าบึ้งขณะที่เขาตัดสินใจด้วยการถอนหายใจ Hellion Flame สามารถเข้าใกล้ได้ อะไรนะ
ทีมของพวกเขาร้องออกมา จัวแฟน คุณเกือบฆ่าแยนโมครั้งที่แล้ว เราจะเข้าใกล้ได้อย่างไรเมื่อเขาเกลียดเรา จัวแฟนพยักหน้าและกล่าว นั่นเรียกว่าดูหนังสือจากปก ใช่ Hellion Flame สามารถเข้าใกล้ได้ ขณะที่ครั้งที่แล้วเราต่อสู้กัน การพบ Hellion Flame อีกครั้ง ยันโมและคนอื่นๆ ไม่ได้เกลียดเราต่อสู้กับเราเหมือนกับคนอื่นๆ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่ฉันมั่นใจว่าไม่มีความแค้นระหว่างเราอีกต่อไป เขากล่าว ความรักและความเกลียดชังเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน หากความเกลียดชังลึกซึ้งเช่นนั้น เราจะกลายเป็นใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น
ปรบมือ โจวฟานมาถึงชื่อสุดท้าย มีสี่นิกายที่เราต้องเป็นมิตรด้วย Ultimate Clarity Sect Hellion Flame Sword God Sect และ Demon Soul Sect พวกเขาอาจช่วยเราหลีกเลี่ยงปัญหามากมายในภายหลัง
แต่เราเป็นเพื่อนกับสาวกเพียงสี่คนเท่านั้น ไม่ใช่พระอาจารย์ของพวกเขา พวกเขาจะขอให้นิกายของพวกเขาช่วยเราได้อย่างไร คุยกังถามด้วยความลังเล คนอื่นๆ มองหาโจวฟานเพื่อหาคำตอบ โจวฟานยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกาย เคยได้ยินเรื่องการเติบโตเข้าสู่บทบาทของตัวเองไหม นั่นหมายถึงการเป็นเพื่อนก่อนที่พวกเขาจะใหญ่เพื่อช่วยคุณในภายหลัง ผู้เข้าร่วมทุกคนที่นี่เป็นเพียงสาวก แต่ทุกคนเป็นเสาหลักของนิกายของพวกเขา โดยเฉพาะคนที่กลับมามีชีวิต พวกเขาจะกลายเป็นบุคคลสำคัญ พวกคนแก่ที่บ้านจะไปทำให้คนใหญ่ในอนาคตเหล่านี้ไม่พอใจหรือ ตราบใดที่รากฐานของนิกายไม่ถูกคุกคาม พวกเขาจะฟัง โดยเฉพาะกับหวูคิงชิวและเยลิน พวกเขาสามารถตัดสินอนาคตของนิกายได้ นั่นคือเหตุผลที่มันคุ้มค่าอย่างแท้จริงที่จะเข้าใกล้พวกเขา แต่ปัญหาอะไรที่เราอาจมี
ยัวเอ๋อหน้าบึ้ง โจวฟานส่ายหน้าและลูบหัวเธอ เด็กน้อย เธอมีรูที่ตาจริงๆ ในช่วงวันของ Double Dragon Gathering เธอไม่ได้ตระหนักหรือว่าเราเหยียบนิ้วเท้าใครไปกี่คน เราต้องระวังตัวรอบๆ Universal Righteous Sect Heaven Trailing Sect Mystical Heaven Sect และ Beast Taming Sect เกี่ยวกับเหตุผลที่พวกเขาเกลียดเรา ฉันมั่นใจว่าเธอบอกได้ ฮึถ้าฉันรู้แบบนี้ ฉันจะไม่ไปต่อต้านพวกเขา ฟีนยางส่ายหน้า ไม่ชัดเจนว่าเพื่อนใหม่เหล่านั้นจะช่วยได้หรือไม่ แต่สี่คนที่เราทำให้โกรธจริงๆ ไม่มีอะไรดีจะเกิดขึ้น
โจวฟาน ม้วนตาและเย้าแหย่ เธอต้องเป็นโรคหลงผิด การเข้าร่วม Double Dragon Gathering เธอสามารถทำให้ใครในการต่อสู้ชีวิตแพ้ชนะได้ มันเป็นทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้า คำถามคือจะทำให้ใครไม่พอใจ และจะเข้าใกล้ใคร สิ่งที่ดีคือ นิกายที่เราเลือกทั้งหมด แข็งแกร่งกว่าศัตรูของเรา และน่าเชื่อถือมากกว่า Universal Righteous Sect เช่น ทิ้งคนของตัวเองไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยุ่งกับพวกเขา ฉันก็ยังไม่อยากเข้าใกล้พวกเขา คนอื่นๆ พยักหน้าพร้อมกัน นอกจากนี้ไม่มีความเป็นกลางอย่างแท้จริงในโลกนี้ มีพันธมิตรและศัตรู ความเป็นกลางอย่างแท้จริงจะทำให้คุณเป็นเป้าหมายเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ผ่านการต่อสู้นี้ ฉันกำลังเลือกพันธมิตรและศัตรูในอนาคตของพวกเธอ เรา ทุกคนมองโจวฟานด้วยความตกใจ
โจวฟานยิ้มกว้าง เธอจะรู้เรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นฉันจึงอาจจะบอกเธอตอนนี้ ฉันได้คุยกับหัวหน้านิกายก่อนมาที่นี่ หลังจาก Double Dragon Gathering ฉันจะออกจากนิกาย สิ่งที่ฉันพูดตอนนี้เป็นคำแนะนำสุดท้ายของ Labor Office แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยแคร์ Labor Office มากนัก แต่ฉันเลี้ยงดูมัน และไม่อยากเห็นมันตกอยู่ในอันตรายของเธอ เธอจะเป็นคนใหญ่ในอนาคตของนิกาย และต้องจำพันธมิตรและศัตรูของเธอ มิฉะนั้น Demon Scheming Sect จะพังหลังจากที่มันโดดเด่นออกมาจากฝูงชน เดี๋ยว ทำไมคุณถึงจะไป คุณได้เครดิตทั้งหมดสำหรับ Double Dragon Gathering และหัวหน้านิกายเรนจะตั้งชื่อคุณเป็นคนต่อไป ฝินอย่างร้องขึ้น คนอื่นๆ กังวลและพยักหน้าเช่นกัน โจวฟานอาจจะหยาบคายเล็กน้อย แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มีพวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งหมดชื่นชมเขามากขึ้น โจวฟานยิ้มและโบกมือ เธอไม่ต้องพูด ฉันมากับ Demon Scheming Sect เพราะข้อตกลงเท่านั้น ตอนนี้ฉันทำส่วนของฉันเสร็จแล้ว ถึงเวลากลับบ้าน พวกเขาทั้งหมดมองโจวฟานด้วยความตกใจ ขณะที่หัวใจของพวกเขาถูกครอบงำด้วยความเศร้า พ่อบ้านจั่วมีบ้านของพวกเขาเอง เขาไม่เคยเห็น Demon Scheming Sect เป็นบ้าน เซียนยางถอนหายใจและพยักหน้า งั้นเราจะไม่บังคับเรื่องนี้ แต่จำไว้ว่าตั้งแต่นี้ไปคุณไม่ได้มีแค่บ้านเดียว สาวก ผู้อาวุโสและพระอาจารย์ทั้งหมดที่ Labor Office จะไม่มีวันลืมคุณ ไม่ว่าคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ คุณจะเป็นพ่อบ้านจั่วเสมอ Labor Office ไม่เคยมีพ่อบ้านตั้งแต่แรก แต่ตั้งแต่พ่อบ้านจั่วมา ทุกคนเรียกคุณอย่างนั้นเสมอ มันฟังเหมือนของตระกูล พี่น้องควรจะใกล้ชิดกัน เพื่อยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวและขับไล่คนนอก ยัวลิงมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน คนอื่นๆ ก็รักใคร่โจวฟานเช่นกัน เปลือกตาของโจวฟานสั่น เขาไม่ได้ใส่ใจสถานที่นั้นมากนัก เขาเห็นมันเป็นเพียงฐานที่จะยึดอำนาจ แต่เขาต้องยอมรับว่าเขาทิ้งบางอย่างไว้ที่นั่น จากการช่วยยัวเออและคุยกางฟื้นฟูการฝึกฝนของพวกเขา ไปจนถึงการก่อตั้ง Elite Labor Office หัวเราะเยาะนิกายชั้นใน ทั้งหมดนั้นทำให้สาวกได้รับความเคารพตนเองและอำนาจ Labor Office เป็นกลุ่มที่แน่นแฟ้นตอนนี้ ไม่ต่างจากบ้าน แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนา โจวฟานหายใจเข้าลึกๆ และยิ้ม การเดินทางของพวกเขาใน Demon Scheming Sect ได้จบลงแล้ว และมันก็ไม่ใช่การเดินทางที่แย่เกินไปด้วย คะแนน Double Dragon Gathering ได้กำหนดแล้ว กรุณาตรวจสอบ ผู้ทรงเกียรติ ผู้อาวุโสบนเวทีทำเสร็จแล้ว และพวกเขาโค้งคำนับ ขณะที่ผู้พิพากษาประกาศ Exalted Heran รับแผ่นผ้าไหมและพยักหน้า พร้อมกับ Exalted by May ผู้พิพากษาหันไปรอบๆที่นิกายเก้าและตะโกน อันดับนิกาย เก้า ใน Double Dragon Gathering ได้กำหนดแล้ว สาวกขึ้นเวทีเพื่อฟังคำของผู้ทรงเกียรติ ครับ พวกเขาทั้งหมดประสานมือและรวมตัวกันบนเวทีด้วยสีหน้าแข็งกร้าว แม้แต่โจวฟานที่บาดเจ็บหนักก็ถูกช่วยขึ้นมา ใครล้ม ใครลุกขึ้น ทั้งหมดเขียนไว้อย่างชัดเจนบนแผ่นผ้าไหมบางๆนั้น